สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารแคลต่ำใน 7-11 เว้ย ใครว่าเซเว่นเนี่ยไม่มีอาหารคลีน ที่จริงมันก็พอจะมีอาหารคลีนอยู่นะครับ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกยังไงนะครับ ถึงมันจะคลีนนั่นเอง ซึ่งรูปร่างของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกินเป็นสัดส่วนใหญ่เลยนะครับผมประมาณ 70% กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกกินอะไรที่มันดีๆนะครับ หลายคนควรจะเคยได้ยินว่ากินยังไงก็ออกมาเป็นอย่างนั้นแหละครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่มันแบบว่าโอ้โหแคลต่ำแล้วก็อาจจะกินได้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ มันเป็นอะไรที่ผมจะเลือกกินในขณะที่ผมเข้าเซเว่นผมจะไม่ค่อยกล้ากินขนมหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็จะเป็นโรคจิตมากที่ว่ากูจะต้องแบบมานั่งดูเว้ยว่าไอเนี่ยมันกี่กิโลแคลแล้วกูกินไปแล้วกูจะอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเป็นโรคจิตไปแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยผมเคยอ้วนแบบ90กิโลครับซึ่งอาหารวันนี้ที่เราเลือกมาครับมันก็1นะครับแคลต่ำแล้ว2มีคุณค่าทางอาหารที่แบบว่าเป็นอาหารคลีนเป็นอาหารที่ดีนั่นเอง3มันสามารถจะสร้างกล้ามเนื้อได้ในบางอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันเลยดีกว่านะครับพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะมากแล้วนะครับอย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือข้าวกล้องนะครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าขาดนะครับผมไม่ใช่แบบไม่กินข้าวทั้งวันแล้วจะผอมนะครับโอเคมันผอมจริงนะครับแต่ว่าร่างกายก็อาจจะขาดสารอาหารแล้วก็อาจจะทำให้ระบบการเผาผลาญเสียเพราะฉะนั้นกินเถอะครับผมได้ยินมานะครับว่าข้าวกล้องเนี่ยมันสามารถจะทำให้ระบบการเผาผลาญเราดีขึ้นเนื่องจากมันมีไฟเบอร์นั่นเองนะครับ มาอย่างที่2นะครับที่ผมเลือกมานั่นก็คืออกไก่นะครับอกไก่นุ่มในเซเว่นอันนี้โคตรคลีนเลยแค่80กิโลแคลอรี่เป็นพลังงานจากไขมันแค่5แคลอรี่เท่านั้นโอ้โหมันจ้าบมากคือแบบนึกอะไรไม่ออกหรือว่าไม่รู้จะกินอะไรครับผมซื้อไอ้นี่กินประจำครับโอเคอ่ะมันก็อร่อยนุ่มแล้วก็หอมพริกไทยนะครับกินได้แล้วก็ไม่อ้วนมากนะครับดีกว่าเราไปเลือกซื้อพวกเบอร์เกอร์หรืออะไรซึ่งอกไก่นุ่มเนี้ยมันให้โปรตีนต้อง17ใครเล่นกล้ามก็สามารถที่จะเอามากินได้นะครับนะก็จะมีกล้ามขึ้นอย่างนี้ <laughs> คือมีน้อยก็ยังจะโชว์อีกน้ำพริกปลาทูนะครับผมเลือกน้ำพริกปลาทูในเซเว่นเพื่อมากินกับไออกไก่นี้เพราะว่าน้ำพริกปลาทูเนี่ยผมอ่านข้างกระป๋องแล้วนะครับมันไม่มีน้ำตาลเลยมันใส่ปลาทู 30% พริก 25% หอม 20% กระเทียม 20% แล้วก็น้ำปลานะครับไม่มีน้ำตาลเว้ยแต่แม่งเสือกมีรสหวานๆคือไม่รู้หวานอะไรน่าจะหวานมาจากหอมอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีน้ำตาลอยู่เล็กน้อยนะครับน้ำตาลจากพวกผักอะไรอย่างงี้และอย่างที่3ที่ผมเลือกนั่นก็คือพวกไข่ต้มนั่นเองนะครับพวกไข่ต้มนี่ก็มีแคลอรี่ที่ไม่สูงมากเราก็สามารถที่จะนำมากินได้นะครับให้เราอิ่มท้องนั่นเองกินไข่แดงแค่ประมาณ2ฟองก็พอนะครับอาจจะมีคอเลสเตอรอลสูงนะครับแล้วเราก็เลือกกินที่ไข่ขาวนะครับกินในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองอย่างต่อไปก็คือจะเป็นกาแฟนั่นเองนะครับผมเป็นคนชอบกินกาแฟมากคือกินทุกเช้าครับซึ่งกาแฟเนี่ยผมเลือกเป็นอเมริกาโน่นะครับไม่ใส่น้ำตาลเลยคือกินกาแฟแบบกาแฟขมๆนะครับถามว่ามันอร่อยไหมมันไม่อร่อยในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆผมรู้สึกว่าผมชอบที่จะกินมันมากคาเฟอีนเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเผาผลาญได้มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลือกกินอเมริกาโน่นะครับซึ่งเป็นกาแฟเข้มๆสำหรับคนเข้มๆอย่างผมนะครับ ทุยเครื่องดื่มต่อไปนะครับที่เราสามารถจะดื่มได้โดยที่เราไม่อ้วนนั่นเองนั่นก็คือพวกชาแต่เป็นชาที่ไม่ใช่พวกโออิชิที่แบบลดน้ำผึ้งลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้พวกนั้นอ้วนทั้งหมดน้ำตาลแม่งโคตรเยอะเลยคือทุกคนคงอาจจะเคยได้ยินมานะครับว่าคนไทยเราเนี่ยไม่ต้องคนไทยหรอกคนหลายๆชาติหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยแหละครับกินน้ำตาลกันวันละเยอะมากคือขวดขวดหนึ่งนี่มีบางทีเป็น10กรัม20กรัมอะครับดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือเราควรจะกินน้ำเปล่าครับหรือไม่ก็พวกเป๊ปซี่หรือว่าโค้กซีโร่อะไรที่มันไม่มีน้ำตาลนั่นเองแต่ผมเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเข้าไปเพื่อจะหาเครื่องดื่มที่มันเย็นๆเนี่ยผมจะกินพวกชาเขียวหรือว่าชาอะไรที่มันไร้น้ำตาลครับซึ่งขวดเนี้ยแคลอรี่อยู่ที่15แคลอรี่คือทั้งขวดเนี้ย15แคลอรี่แล้วก็กินให้มันเย็นชื่นใจแต่เราไม่ต้องการความหวานนั่นเองนะครับทำไมคนเราถึงกลัวความหวานกันมากขนาดนั้นเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันสามารถจะแปลงเป็นไขมันได้แบบรวดเร็วมากนะถ้าเราไม่ได้เอาไปใช้นั่นเองกินอะไรที่มันน้ำตาลน้อยที่สุดนะครับไม่ต้องตกใจว่าทำไมตัวเองอ้วนถ้าเกิดยังกินน้ำอัดลมอยู่วันละ5ขวดอะไรอย่างเงี้ยครับมันอ้วนแน่นอนครับเพราะน้ำตาลมันเยอะมากแต่บางคนก็ระบบเผาผลาญดีกินหาอะไรก็ไม่อ้วนแต่ก็นั่นแหละครับกินน้ำตาลเยอะไม่ว่าจะคนอ้วนคนผอมมันก็อันตรายอาจจะเป็นเบาหวานได้ไงประเด็นอย่างต่อมานะครับผมก็เลือกเป็นขนมปังโฮลวีตซึ่งขนมปังโฮลวีตเนี่ยมันก็มีพวกน้ำตาลมีพวกอะไรอยู่บ้างในนี้ก็เขียนกันว่า2แผ่นเนี่ยให้พลังงาน150กิโลแคลอรี่แต่ว่าเป็นพลังงานจากไขมัน20กิโลแคลอรี่นั่นเองจากหน่วยบริโภคเนี่ยมันก็มีน้ำตาลแค่2กรัมนะครับแถมมีใยอาหารด้วยแล้วก็มีไขมันเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจะเอามากินระหว่างมื้อได้นะครับสำหรับใครที่แบบเล่นกล้ามแล้วต้องการที่จะมีพลังงานแบบเยอะๆครับสามารถจะกินไอ้นี่เสริมเข้าไปได้นะครับเพราะมันเป็นคาร์โบไฮเดรตที่แบบสามารถจะหากินได้ง่ายนั่นเองแต่อันนี้มันอาจจะใส่เนยเทียมหรืออะไรนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ได้ซีเรียสเหมือนจะไปแข่งนักเพาะกายอะไรขนาดนั้นเราก็กินเพื่อให้แคลอรี่มันถึงก็น่าจะโอเคแล้วครับสำหรับอย่างต่อไปก็จะเป็นกลุ่มพวกนมนะครับพวกนมเนี่ยผมก็จะเลือกนมที่มันไขมัน 0% นั่นเองเพื่อตัวเองจะได้ไม่อ้วนมากสำหรับขวดนี้นะครับก็ราวๆ140กิโลแคลอรี่นะครับก็ไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่ไม่มีไขมันเลยน้ำเต้าหู้ก็สามารถกินได้นะครับซึ่งน้ำเต้าหู้เนี่ยมีโปรตีนต้อง7กรัมเลยนะครับซึ่งขวดนี้มีแคลอรี่อยู่70แคลอรี่นะครับเป็นแคลอรี่จากไขมัน20กิโลแคลอรี่เองก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสามารถกินได้นะครับแต่เราต้องเลือกสูตรที่น้ำตาล 2% นะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบจะต้องดูน้ำตาลข้างซองอะครับว่าแบบเฮียกูควรจะกินดีไหมคือแบบถ้าน้ำตาลเยอะคือไม่กล้ากินอะเป็นโรคจิตจริงๆเป็นโรคจิตมากเลยเราแบบเคยอ้วนอะถ้ามีน้ำตาลเยอะแม่งกลัวอ้วนกลับไปเท่าเดิมแล้ว90คือกว่าจะลดกลับลงมาคือมันเหนื่อยมากเว้ยมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยกินน้อยแล้วลดฮวบอย่างเงี้ยมันต้องออกกำลังกายมันต้องทำหลายอย่างครับต่อมาเป็นโยเกิร์ตนั่นเองโยเกิร์ตก็จะเลือกกินแบบ 0% นะครับซึ่งโยเกิร์ตอันเนี้ย80กิโลแคลอรี่คือไม่เยอะเลยแต่ว่ามันจะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ8กรัมแต่โอเคครับ80กิโลแคลอรี่ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็สามารถจะกินได้นะครับแต่ก็หนักน้ำตาลอยู่นะต่อมาเป็นนมนะครับนม high protein ก็สามารถจะกินได้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเล่นกล้ามอะไรอย่างงี้แต่ว่าแนะนำว่าไปซื้อเวย์ดีกว่านะเพราะน้ำตาลน่าจะน้อยกว่านี้แต่นี้ก็ลดน้ำตาลไป 50% แล้วนะครับน้ำตาลก็อยู่ที่7กรัมนะครับแต่ว่าขวดนึงเนี่ยได้โปรตีนประมาณเกือบ 32 กรัมกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โปรตีนเยอะ ขวดนี้ก็จะมีพลังงานทั้งหมด 220 กิโลแคลอรี่ เป็นพลังงานจากไขมัน 30 กิโลแคลอรี่ คืออีค่ากระป๋องนี่มันสำคัญมากนะสำหรับคนลดความอ้วนครับ หรือว่าใครที่แบบต้องการจะลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักอะดูครับ คือเราต้องแบบพยายามแบบนับดูว่ากินไม่เกินประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่ 2,000 กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นสามารถบวกลบได้นะครับ ต่อมาเป็นกราโนล่านะครับ กราโนล่าก็จะเป็นของพวก Diamond Grains นะครับ เพราะว่าเขามีน้ำตาลที่แบบไม่ขัดสีนะครับ 9% แล้วก็จะเป็นพวกธัญพืชอะไรอย่างนี้ ก็มีพวกวิตามิน มีพวกอะไรสามารถจะกินได้เช่นกันนะครับ แต่ก็อย่ากินเยอะมากนะฮะ อะไรที่กินเยอะมากมันก็อ้วนทั้งนั้นแหละครับ cal in ต้องอย่ามากเกิน cal out แล้วเราก็จะไม่อ้วนนะครับสำหรับผลไม้นะครับก็สามารถจะเลือกกินได้เลยนะครับแอปเปิล1ลูกกล้วย 1 อันอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะชอบไปซื้อกล้วยที่เซเว่นกินนะครับกล้วยมันก็โอเคครับมีพวกวิตามิน มีพวกอะไรแล้วก็ยังให้พลังงานอีกด้วยนะครับแคลอรี่ก็คงไม่สูงมากนะครับในพวกผลไม้ และอย่างสุดท้ายซึ่งเป็นขนมที่แบบผมกินอยู่อย่างเดียวเลยขนมในเซเว่นก็คือไอสาหร่ายเนี่ยแหละครับ ซึ่งไอสาหร่ายยี่ห้อนี้มันอบแบบไร้น้ำมันเลยนะครับ คือไม่มีไขมันเลยไขมัน 0% กันเลยทีเดียว แต่ว่าก็จะมีน้ำตาลอยู่ถุงละ 2 กรัมนะครับ ถุงเล็กถุงละ 2 กรัม ถุงเล็กถุงหนึ่งเนี่ย 15 กิโลแคลอรี่ก็สามารถจะกินให้หายอยากกินขนมได้นะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับไร้น้ำมันกินได้ เนี่ยครับนมแอลมอนด์ตัวนี้คือสุดยอดมากเลยครับ ผมซื้อกินแม่งโคตรบ่อย มันไม่มีน้ำตาลเลยนะครับ น้ำตาลศูนย์เลยครับผม แล้วก็พลังงานอยู่ที่ 25 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับ เป็นพลังงานจากไขมัน 20 กิโลแคลอรี่ ซึ่งไขมันจากแอลมอนด์อ่ะเป็นไขมันดีเว้ย บางคนจะเข้าใจแบบว่า เฮ้ย กูไม่ควรกินไขมันเลย ไม่กินน้ำมันเลย คือไขมันดีอะครับ มันสามารถไปช่วยสลายไขมันที่อยู่ในตัวเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นกินไขมันบ้างนะครับ แต่อย่ากินเยอะ อย่าเข้าใจผิดว่าไม่ต้องกินเลย เพราะว่าร่างกายเราก็ต้องการสารอาหารให้ครบ 5 หมู่เหมือนที่เราเรียนตั้งแต่ตอนเด็กนั่นเอง เวลาคนเราจะลดความอ้วนเนี่ยมันคำนวณง่ายมากเลยนะครับ ก็คือ cal in เนี่ยต้องอย่ามากกว่า cal out คนเราปกติเนี่ยใช้ชีวิตตามปกติเลยเดินเหิน ผู้หญิงก็อาจจะเผาผลาญอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่นะครับ ผู้ชายก็ประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่นั่นเอง ไอ้1,500 กับ 2,000 เนี่ยมันก็จะต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะครับ บางคนเผาผลาญดี บางคนเผาผลาญไม่ดีนะครับ บางคนระบบการเผาผลาญเสียนะครับ เนื่องจากแบบกินน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องกินอย่างพอประมาณนะครับ อย่างน้อยวันละ 3 มื้อต่อวันนั่นเอง แต่บางคนจะเข้าใจแบบว่าเฮ้ยฉันกินแต่ผลไม้คือแบบว่าระบบการเผาผลาญมันเสียนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกินให้ครบ 3 มื้อนะครับ แต่ว่าอย่ากินมากไปแค่นั้นเอง เราก็หา activity นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็วหรือว่าวิ่งหรือว่าจ็อกกิ้งหรือว่าเล่นกีฬานะครับ ก็จะทำให้เราผอมลงได้นั่นเองนะครับ ก็อยากจะให้ความรู้ไงอาจจะไม่ถูกต้อง 100%นะครับ แต่ว่ามันสามารถจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องกินอาหารคลีนหน่อย ก็พยายามจะลดหุ่นแล้วก็ฟิตเนสนะครับทำให้หุ่นตัวเองดีขึ้นมา ตั้งเป้าหมายไว้ประมาณปลายปีนะครับ น่าจะหุ่นดีขึ้น พอสมควร ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมากินอะไรที่มันแบบดีต่อร่างกาย ยังไงถ้าเกิดใครมีอาหารคลีนหรืออะไรที่สามารถหาซื้อง่ายๆ สามารถแท็กมาที่ IG ผมนะครับหรือว่าบอกกันที่เพจได้เลยนะครับเราจะได้รู้ว่าไออันเนี้ยมันโอเค ผมจะได้แบบเวลาไปเจอจะได้แบบซื้อกินบ้างนะครับวันนี้ก็มาแนะนำให้นะครับสำหรับใครที่กำลังจะลดความอ้วนหรือว่าควบคุมน้ำหนักหรือว่าเล่นกล้ามอยู่นะครับก็สามารถจะซื้อพวกนี้กินได้นะครับไม่อ้วนสร้างกล้ามเนื้อได้ แล้วก็สามารถควบคุมแคลอรี่ได้ในแต่ละวันให้ไม่เกินแคลเอานั่นเองนะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับบ๊ายบายครับ